สามแสบครับ ตีกันเสร็จแล้วก็หลับแล้วครับ พี่ลุงเรืองนอนกับหมามีนะครับ นอนกับหมามี Gina ครับ วันนี้หมามีไม่อยู่นะครับหมามีจะไปซื้อทรายแมวครับทรายแมวหมดแล้วครับ เดี๋ยวหมามีซื้อ ทรายแมวกระสอบใหญ่นะครับ ซื้อทรายแมวกระสอบใหญ่ให้น้องนะครับ โอเค เป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะ หลับฝันดีแล้วลูกฝันดีซะนอนซะนอนซะเร็วๆ กินเสร็จแล้วก็นอนนะ เดี๋ยวมามีไปซื้อนมแพะมาให้ด้วยนะ นมแพะมาให้เด็กๆด้วยนะ นมแพะหนูหมดแล้วนะครับ โอเค ตัวอ้วนๆเนี่ยเด็กเด็กอ้วนๆคือน้องเพชร ฮะ นี่ พี่ร่ำรวย มีเงินทองโอ้โหดูเก็บแบนๆของไผ่เนาะ รูปรอแท้เนาะ รอค่ะเก้ยเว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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูมันไหวตัวทันแล้ว ไหวตัวทันแล้วไหวตัวทันแล้วอ้วนเนี่ยดู ดู ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น เด็กแก้มอ้วนๆเนี่ยเฮ้ยดู ดูวันนี้ยังไม่ได้เช็ดตาให้เลย ยังไม่ตื่นกันเลยจ้า ยังไม่ตื่นยังไม่มีใครตื่นเลย ดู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  มามีรีบไปรีบกัดน้องลูกนะ ไอเด็กอ้วนไอเด็กอ้วนไอเด็กอ้วนลูกชายแม่หวานครับลูกชายแม่หวานนี่ก็ลูกชายแม่หวานเอ้ย ไปแล้ว ขอบคุณนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ